คลิปนี้ก็เป็นคลิปตอบคำถามเกี่ยวกับแอป kplus นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่ดาเนี่ยตอบคำถามทุกท่านช้ามากๆ พอดีเนื่องจากดามีงานต้องทำหลายอย่างเหลือเกินนะคะ จึงทำให้เวลามีน้อยลง แต่วันไหนว่างก็จะมาอ่านคอมเมนต์ย้อนหลัง และนำคำถามนั้นมาตอบเป็นคลิปวิดีโอค่ะ คำถามของคลิปนี้นะคะ ถามว่าเปิดบัญชีออนไลน์ไม่เอาบัตร ATM จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมรายปีแบบบัญชีปกติไหมคำตอบคือคำตอบก็คือถ้าเปิดบัญชีออนไลน์นะคะ ก็เหมือนบัญชีปกติเลยค่ะ ถ้าเราไม่เอาบัตร ATM เนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ เพราะดาเองก็ไม่มีบัตร ATM นะคะ ดาใช้แอป kplus นะคะ กดเงินผ่านตู้ของธนาคารกสิกรไทยแทนนะคะ ก็คือดาก็ไม่ใช่บัตร ATM ดาก็ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมรายปีค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะเสียค่าธรรมเนียมรายปี ก็ถ้าท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะคะ ถ้าดามีเวลาว่างดาจะมาอ่านคอมเมนต์ย้อนหลัง และก็ทำเป็นคลิปตอบคำถามนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับคำถาม สวัสดีค่ะ